10กล่องสุดท้ายครับทุกคนของแดงต้องมาเว้ย ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นแต่ได้ของแดงนะวันนี้ได้ของแดงหนึ่งอันแล้ว <laughs> ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ด Redeem ของ Creator นะครับสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บครับ ล็อกอินแล้วก็ใส่โค้ดในส่วนของ gongza8888 ครับเพื่อรับของรางวัลในเกมฟรีๆนะครับอย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะฮะ สวัสดีครับชอบเลยเกมเมอร์ไทยที่ผม gongza ครับไว้ในเกม Arena Breakout Infinite กันอีกแล้วนะครับหลายๆคนบอกว่าชื่อคลิปพี่หาจากไหนกล่องใช่ครับทุกคนผมดองกล่องเอาไว้นะครับเป็นกล่องที่มีโอกาสสุ่มได้ของแดงนะครับเรียกได้ว่ารวมๆเนี่ยประมาณ100กว่ากล่องนะครับก็บอกเลยว่าวันนี้จะมาทำคลิปเปิดกล่องครับก็เรียกได้ว่าดองมานานมากๆนะครับมาดูกันว่าผมจะรวยขนาดไหนนะครับกับของแดงทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้ดูซิว่า100กว่ากล่องเนี่ยได้กี่ชิ้นก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้นะครับทาง Termcodegame นะครับรับเติมในส่วนของ Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับรวมไปถึง Arena Breakout ในมือถือก็รับเติมเช่นกันครับไม่ว่าใครจะเล่น PC หรือมือถือก็สามารถไปจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับโดยวันนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเคลียร์คลังมาแบบเยอะเยอะมากนะครับก็ว่างประมาณ3หน้านะครับก็ถ้าหน้าละ150ช่องเนี่ยผมว่างไปแล้วประมาณ460ช่องนะคือเคลียร์คลังมาเยอะมากนะครับผมเพื่อการนี้เลยรวมไปถึงกล่องต่างๆนะครับบางคนสงสัยว่าพี่มาถามมาจากไหนกล่องพวกนี้นะครับอย่างกล่องแมมบอสอันนี้ก็จะเป็นกล่องที่มาจากในส่วนของภารกิจนะครับรายสัปดาห์ที่จะได้มานะครับจะเป็นกล่องแมมมอสจะเป็นกล่องนี้นะครับผมซึ่งก็แนะนำจริงๆคนทำนะเพราะว่ามันเป็นกล่องที่สุ่มของแดงนะครับกล่องอื่นมาบอกเรื่องกล่องก่อนได้มาไง Rookie Vanguard อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่สามารถซื้อได้สัปดาห์ละอย่างละ1กล่องนะครับรวมไปถึงตอนเลเวลต้นๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้แต่ละซีซั่นนะครับ Elite เช่นกันอันนี้ก็เป็นตาม rank นะมันก็จะซื้อได้ประมาณซีซั่นละ1 ถึง 2กล่องแล้วแต่รุ่นนะอย่างเอทนี่ก็มี rank ใหม่ Battle Hero อันนี้ก็มีแล้วก็อันนี้เป็นล่าสมบัติอันนี้ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมนะก็มีของแดงด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมรวมทั้งหมดว่ามีกล่องนะนับแป๊บแมมมอ15 Rookie 31 Vanguard 32 Elite 7 Expert 7 Master 7 Ace 1 Hero 1แล้วก็ล่าสมบัติอีก3รวมกันทั้งหมด104กล่องของแดงครับมาดูกันว่าจะสุ่มได้อะไรบ้างโอ้โหเคลียร์คลังไว้เพียบบอกเลยก็แต่ละกล่องมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคืออย่างกล่อง Rookie เนี่ยคือของมันค่อนข้างจะแบบแย่สุดก็คือเงินเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเปิดทีละอันเลยแล้วกันนะครับผมไปครับไปเราเปิดในส่วนของกล่อง Rookie ก่อนนะครับมาเปิดเลยครับไป หูฟังฮะ ไปเรื่อยๆนะวันนี้ผมเปิดให้หมดเลย นะครับอันไหนที่แบบถูกจริงผมจะขายลืมดูครั้งผมตอนนี้155นะโอเคจำไว้ฮะจำไว้บอกใครไม่รู้เปิดไปฮะไปฮะลูกกี้ครับทุกคน มีของแดงไหม อ่ะฮีโอ้โหนี่ค่อนข้างเกลือ3อันนี้คือเกลือจัดนะ เงิน 75,000 ใช้ได้ 75,000นี่ไม่แย่ เฮ้ยอันนี้หลีกนี้แพงหลีกนี้แพงหลีกนี้แพงก่อหลีกนี้แพง เงิน 75,000 ไม่แย่แต่อย่า3อันนั้นอ่ะพออุ้ย ได้อยู่นะ บอกเลยว่าของเต็มคลังฮะของเต็มคลังไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆมาดูว่าของแดงจะออกสักชิ้นไหม <laughs> เอาแค่กล่องแรกก่อน โอ้เกาะ โอ้โห sentry นี่ โอ้ หูฟังไปต่อไปต่อ มันต้องได้โอ้ย150,000โอ้ย150,000นี่คุ้ม หมวกซี อันนี้เป็นกล่องเริ่มต้นทุกคนกล่องเริ่มต้นไปเรื่อยครับไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ไม่ลุ้นเลยไม่มีลุ้นเลยอุ้ยหมวก5เอาอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ถือว่าของดีละ คือถ้าเป็นหมวก5เนี่ยถือว่าใช้ได้ครับเพราะราคามันแพงอยู่ เดี๋ยวเหลือ10กล่องสุดท้ายผมเปิด10เลย ไงอยากแบบ อยากสุ่มแบบปึ้มอุ้ยหมวก5 2อันนี้คุ้มละอันนี้เริ่มคุ้มละแล้วเปิดปุ๊บ ปุ๊บแดงโอ้โหไม่แดงระเบิดด้วย บ้าให้ระเบิดออกอันนี้คือเกลือมากระเบิดนะฮะ โอเคหมดไปแล้วเซตแรกนะครับแบบรวดเร็วนะครับได้ของมาอุ้ยแต่เนี้ยอันนี้หัวแพงนะหลีกนี้เอาไปเล่นได้นะครับเกาะหลีกมันเป็นเกาะหลีก5ด้วยนะครับ โอเคส่วนที่เหลือพวกนี้อาจจะได้ขายแต่แล้วเราจะเปิดก่อนแล้วกันนะครับก่อนจะเคลียร์คลังขึ้นมาเท่าไหร่ขึ้นมาเท่าไหร่156 <laughs> ได้มา M 1 <laughs> M 2 M ประมาณนั้นโอเคต่อไปเป็นแวนการ์ดนะครับไปครับทีรันเหมือนเดิมครับ let's go 75,000 75,000น่าต่ำสุดแล้วปะ เอ้ยไอหูฟังต่ำสุดนะครับถ้าเทียบกัน หูฟังน่าจะต่ำสุดเกาะก็ต่ำหมวกก็ต่ำเหมือนหมวกเกาะเนี่ยหมวก หูฟัง น่าจะต่ำสุดอันนี้ก็กากผมว่าเซตนี้เกาะกล่องไอ้นี่กากมากเอเทสเนี่ย ไปครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เกาะสี่เกาะสี่ เดี๋ยวมีได้ขายแน่นอนไม่ต้องห่วงอะ โอ้เกาะสี่นี่ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ หมวกหูฟังไป เกาะ ผมว่ากล่องนี้ไม่ค่อยมีอันไหนน่าได้เลยคือต้องเป็นของทองอย่างเดียวครับสำหรับผมนะไม่มีอันไหนน่าได้เลย คือเกลือทุกอันอะพูดตรงๆ ไปครับกล่อง ทีละ10 10แล้ว เฮ้ยใจเย็นเราใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไป จะมีแดงไหมเนี่ย ระเบิดโอ้โหระเบิดนี่ก็เกลือนะระเบิดประมาณ 6-7 หมื่นนะ สายนี้ก็เกลือ <laughs> มีแต่ของเกลือ เกาะอุ้ยเกาะนี่เดี๋ยวได้ขายแน่ฮะอุ้ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มอันนี้เล่นได้ อันนี้เล่นได้ แต่จริงมันมี spoil ตรงนี้นะ <laughs> มันจะมีแวบออกมานิดนึง หูฟังฮะหูฟังเนี่ยน่าจะได้ขายอยู่ หมวกนี่ก็ถูกครับหมวกนี้ถูกมากแล้วราคาตกไปแล้ว กระเป๋ามา10กล่องเหมือนเดิมเหลือ10กล่องผมเปิดเพราะว่าเดี๋ยวเรามีอันต่อไปคือเปิดทีละกล่องละนะฮะไป แดงมาหูไม่แดงเลย เงินอันหูก่อ3โอ้ยบ้าเอ้ยโอเคมาดูในส่วนโอ้โหรอบนี้น่าจะได้ขายเกราะเดี๋ยวเราขอเคลียร์ของนิดนึงอันไหนที่ไอ้นี่ได้นะครับเดี๋ยวผมขอนั่งเคลียร์ของแป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ของที่คิดว่าจะไม่ได้ใช้นะครับอย่างเกราะ3เนี่ยคืออันเนี้ยขายทิ้งได้เลยนะไม่ต้องคิดเยอะ กับหูฟังแล้วก็หมวก4นี้ ไม่ได้ใช้อยู่ละ โอเคขายครับ เซตแรกขายไปแล้วนะฮะโอเคฮะโอ้โหบอกเลยว่าเต็มคลัง มา ต่อไปครับไปเปิด bundle ต่อไปกันอันนี้จะเป็น bundle ที่เริ่มแพงแล้วนะครับ bundle ที่เริ่มแบบได้ยากแล้วต้องเปิดทีละอันแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นของดีขึ้นซึ่งอันนี้กากสุด อย่าออกนะ <laughs> อย่าออกนะ ไปทุกคน เปิด โอ้โหระเบิดนี่กากสุดเลย <laughs> ของแดงมาหน่อยดิ ของแดงจะมาไหมกล่องของแดงผมเนี่ยมา ไปต่อ อ่าฮะเกลือจัดไปต่อ elite จริงปะเนี่ยอุ้ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มอยู่926อันนี้เล่นได้ ก่อ3มาเห็น spoil ไปต่อ หมวก4ไปต่อ 200,000ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่อ่ะต่อไปครับ Expert ครับผมจะเก็บแมมมอสไว้สุดท้ายนะเพราะแมมมอสมีของแดงเยอะ Expert ครับทุกคน อันนี้ก็ ค่อนข้างเกลือ นะเป็นเซตเกลือเหมือนกันไปต่อครับไป เกาะนี้ออกเยอะมาก SDK กอลิกไปต่อ โอ้โหฟังนี่เกลือสุดละ อุ้ยได้926คอมนี่ถือว่าได้เยอะนะถือว่าคุ้มอยู่นะเอาไปวิ่งปลดก็ได้ครับปลดมาขายก็น่าจะได้หลักล้านละเงิน100,000ไปต่อ เงิน100,000ไปต่อ โอ้โหเกาะหลีกเยอะมาก คลังเป็นไงบ้างยังได้อยู่ยังได้อยู่ เดี๋ยวเราขอเคลียร์ครับอันนี้ขอเคลียร์เลยนะครับ ขอเคลียร์สักครู่ครับทุกคนอย่างหมวก4พวกนี้ที่มันแพงเพราะว่ามันไม่สามารถใส่กระจก4ได้นะเท่าที่ผมจำได้มันจะใส่ไม่ได้ครับมันก็เลยราคาแบบถูกนะฮะ โอเค ไปขายแล้วก็ไปกันต่อนะครับเดี๋ยวต่อไปถ้าไอ้นี่จริงผมจะขายกรอบพวกนี้นะกรอบ4พวกนี้จะขายให้หมดนะครับโอเคไปกันต่อครับ ไม่พลาดเพลงเยอะต่อไปจะเป็นในส่วนของกล่อง master ครับ ผมจะเปิดแค่กล่องที่มีของแดงนะไม่มีของแดงผมไม่เปิดนะครับเพราะว่าพวกเนี่ยแบร์พวกอะไรพวกนี้มันไม่มีของแดงเว้ย เปิดนี้ต่อไป Commander ได้ใช้ Commander อันนี้คือกากสุดแล้วมั้งอันนี้เริ่มเป็นแบบของเทพแล้วนะ อันนี้ถ้าเป็นกากสุดในนี้ในกล่องก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัว TM1 กับ 6B13 ที่เหลือก็อันนี้ก็กาก <laughs> ไปต่อ กระเป๋ามัด ไปต่อของแดงหน่อยโอ้ยอันนี้ได้อยู่นี่ใช้ได้นี่ใช้ได้เหล็กนี้ใช้ได้เหล็กนี้ใช้ได้ไปต่อ โอ้โหบอกได้ของกากก็ได้กากจริงไปต่อ เงิน100,000ไปต่อ หมวกโอ้โหหมวกกากจัด โอเค ตอนนี้เซ็ตกากๆของเราไปกันหมดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวขอเคลียร์ของให้หนึ่งรอบนะนี่มันจะมีของแดงปะมีใครเคยเปิดกล่องพวกนี้ได้ของแดงมั้งครับผมบอกเลยผมเนี่ยแหละไม่ได้ ก่อนนี้ยังเราขายขอขายเกาะพวกนี้ก่อนแล้วกัน นี่พวกนี้มันจะราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับเพราะมันผมยังมีกล่องที่เป็นพวกเกาะพวกนี้อยู่ นะครับ ขายไป อ่ะตามนี้แล้วก็หมวกด้วยไป เคลียร์คลัง จะเต็มอีกแล้วมา ตอนนี้ต้องลุ้นแล้วนะอันนี้คือดวงแล้วทุกคนจะได้ไหม Master ครับ Master ก็ คล้ายๆกันไม่ได้ดีเท่าไหร่ ของแดงแล้วนะ โอ้โหของแดงเกินต่อไป Ace ครับ โกไลออนเนี่ยมันต้องมาแล้วต้องหมุนซูมน้องหน่อย มาหน่อยมาหน่อยพี่ชายมาหน่อยของแดงมา ปัด โอ้โหก่อห้า โอเคไม่แย่ไม่แย่ต่อไป อันสุดท้ายแล้วครับที่เป็นในส่วนของตัวกล่องจากในแรงนะ TI Mod นะ จริงอันไหนก็ได้นะอันนี้ก็โอเค200,000แต่โอ้ยอันนี้เอ้ยแต่เซตนี้ถือว่าใหญ่อยู่ ของที่กายสุดก็จะเป็น Sentry ครับ การระเบิดนะครับไป3 2 1ไป หูฟังเจทูโอ้โหสุดยอด ต่อไปครับก็เหลือแมมมอสกับล่าสมบัติแล้วเดี๋ยวเราเปิดล่าสมบัตินี้ อันไหนเกลือสุดน่าจะเป็นอัลบั้มนะครับอัลบั้มกับตัวนี้นะครับสร้อยเข็มกลัดนะครับที่เหลือก็จะราคาหลักแสนหมดเอ้ยอันนี้ก็ถูกที่เหลือก็จะเป็นคือถ้า4อันนี้ไปหมดอะแพงแน่นอน200,000นับนะฮะแต่ถ้าตัวนี้แต่ถ้าเป็น3ตัวนี้จะถูกมากมี3กล่องครับไป1ผมเห็นอัลบั้มฮะมันอัลบั้มขึ้นไปต่อ สร้อยคอโอ้โหได้ของถูกหมดเลยปะเนี่ยกีตาร์บ้านเนี้ย โอ้ยพิมพ์ดีดอ่าฮะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ต่อไปจะเป็นกล่องแพงแล้วครับกล่องที่แพงที่สุดแล้วก็เรียกได้ว่า ของแดงเยอะที่สุดครับ เป็นกล่องที่เรียกได้ว่าของที่กากที่สุดของอันนี้นะครับเอาแบบกากที่สุดเลยนะนั่นก็คือ B6 นะครับนี่ตัวนี้น่าจะกากสุดแล้วน่าจะราคาประมาณ 6-7 หมื่นอะถูกสุดแล้วครับเป็นของที่ถูกสุดในเซตนี้แล้วนะคืออันไหนก็ได้กับอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็หลักประมาณหลักไม่ถึงแสนนะครับถ้าที่ผมจำราคาได้ที่เหลือคือได้หมดอันไหนก็ได้อันไหนแพงหมดนะครับซึ่งขอของแดง กระสุนแดงก็ได้ไหมขอสักอันนึงไปลุย โอ้โหแกพูดได้ของกากของกากมาจริงไปต่อ กระเป๋าก็26อ่ะได้อยู่ไปต่อ AMTV ครับ ไปต่อ แดงมา อุ้ยM61 30 นัด ได้อยู่ M1 30 นัดก็ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวขอลองขายนิดนึง600,000หรอมันนัดละเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราลองขายแค่30 นัดเท่าไหร่ฮะตอนนี้30 นัด500,000ใช้ได้ใช้ได้อย่างนี้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะฮะใช้ได้อยู่อ่ะชวนมาเล่นแป๊บนึงขอเปิดกล่องก่อน <laughs> มาเปิดต่อ โอ้โหปี6ไปต่อ10กล่องสุดท้ายครับทุกคนของแดงต้องมาเว้ย ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นแต่ได้ของแดงนะวันนี้ได้ของแดง1อันแล้ว <laughs> ไปต่อ อุ้ย อันนี้แพงของแดงนี้แพง .338 AP ครับก็เป็นกระสุนของ SJ ครับดูราคาครับ30นัดนะครับ อุ้ยกดเดี๋ยวเกือบแล้วทุกคนเกือบวูบแล้วเมื่อกี้30นัดนะครับราคาอยู่ที่1ล้านครับอ่ะอันนี้ก็เทียบเท่าของแดงครับเทียบเท่าของแดงได้เลย กล่องนี้คุ้มสุดแล้วไอ้กล่องแรงอย่าไปเอานะไม่ได้คุ้ม <laughs> ไปต่อ ไปต่อ โอ้โหนี่คือของกาก2อันเลยนะ เกาะนี้ก็ได้นะเกาะนี้ก็อยากได้เกาะนี้ก็แพงครับเกาะนี้ก็300,000กระสุนนะก็เอากระสุนมาจบเลยไปต่อของแดงมา โอ้ยของแดงไม่มีเลย สิงโตมา โอ้โหหมวกนี้ก็กาก5กล่องสุดท้ายครับทุกคนไป อุ้ย มาอีกล้านหนึ่งอันนี้มาอีกล้านหนึ่ง60นัดอันนี้คูอันนี้ถือว่าใช้ได้อันนี้ได้2ล้านได้ประมาณ2.5 ล้านครับกล่องตอนนี้นะเอาแค่กระสุนนะ2.5 ล้านละไปต่อ กล่องนี้300,000ครับเอาไปเล่นได้3กล่องสุดท้ายฮะของแดงจะออกไหมไปต่อ เอากระเป๋า กล่องสุดกล่องสุด2กล่องสุดท้ายไปต่อ แล้วกล่องสุดท้ายทุกคน เปิด หมดแล้วไม่มีของแดงเลยครับทุกคน <laughs> คือแบบเป็นคอนเทนต์หาของแดงนะครับที่เจอแค่กระสุนแดง นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของคลังดีกว่าว่าคลังเพิ่มมาเท่าไหร่ครับ 161M นะครับก็ตีไปว่าจริงๆมันมีของที่ผมขายทิ้งไปนะครับถ้าตีไปได้มาประมาณ6 ถึง 7M ประมาณนั้นแล้วกันจริงๆตีไปว่า 10M แล้วกันนะครับถ้าได้ของมาทั้งหมด เพราะว่ากระสุนเนี่ยถ้ามันนับ ตามราคามันน่าจะขายได้เยอะกว่าตีไปว่าเปิดมาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับกล่องทั้งหมด104กล่องเราได้มาทั้งหมดประมาณ10ล้านนะครับก็ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะเลยนะครับแต่ถามว่าขาดทุนไหมไม่ขาดทุนเพราะว่ากล่องพวกนี้ได้มาจากกิจกรรมหรือว่าฟรีเลยนะครับส่วนกล่องที่เหลือที่ผมมีเนี่ยก็เป็นกล่องที่ไม่มีในส่วนของของแดงแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เรียกได้ว่า มาวัดดวงนะฮะซึ่งก็ตามนั้นนะตามภาพครับตามภาพที่เราเห็นนะครับใครที่ดวงดีได้ของแดงนี่คือแบบคุณดวงดีจริงๆนะซึ่งวันนี้เปิดไปแล้ว100กล่องผมไม่มีดวงเลยนะครับแต่ก็อย่างน้อยก็ยังมี M61 กับ.338 AP นะครับที่ยังเป็นของแดงให้เราได้เห็นกันนะอ่ะโอเควันนี้กันนะคลิปสั้นๆไม่ยาวมากนะครับหวังว่าทุกคนดูแล้วจะรู้สึกว่า <laughs> คอมเมนต์กันหน่อยว่ารู้สึกยังไงหรือว่าใครมีกล่องเนี่ยลองเปิดแล้วก็แบบมาบอกหน่อยว่าพี่ผมเคยเปิดได้สิงโตได้อะไรนะครับอ่ะโอเควันนี้มานี้แล้วกันฮะมีของให้เล่นเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวไว้ไปนั่งเล่นแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ไปคลิปหน้าทุกคนเศร้าเลยสวัสดีครับ